ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์และรายงานสภาพอากาศ ประจำวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง สภาวะภูมิอากาศ สภาพอากาศฝนฟ้า จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ก่อนอื่นเรามาติดตามแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ การพยากรณ์อากาศวันนี้ก็อาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง พื้นที่เสี่ยงภัยวันนี้คือวันที่ 27 ตุลาคม ก็พบว่าประเทศไทยเราก็มีพื้นที่เสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง คือแทนค่าด้วยสีแดงครับผม คือประมาณ 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไป โดยพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากวันนี้ได้แก่จังหวัดตราดนะครับ แล้วก็เลื่อนมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือจังหวัดศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร มุกดาหาร จังหวัดนครพนมนะครับผมสำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือ 35.1 ถึง 90 มิลลิเมตร แทนค่าด้วยสีเหลืองนั้น ได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้ครับผม ไล่มาตั้งแต่ทางภาคใต้นะครับ ได้แก่จังหวัดสตูล จังหวัดตรัง จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดจันทบุรี ระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก จังหวัด <coughs> สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม สมุทรสาคร ปทุมธานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดอ่างทอง จังหวัดสิงห์บุรี แล้วก็มาทาง เลื่อนมาทางนี้ก็ได้แก่จังหวัดนครนายก สระบุรี ลพบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลก นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ร้อยเอ็ด จังหวัดสกลนครนะครับผม ส่วนใหญ่พื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยง ภัยฝนตกหนัก ฝนตก ตั้งแต่หนักมากจนถึงหนัก ก็อยู่แถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคกลางบางส่วน แล้วก็ภาคเหนือตอนล่างบางจังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางภาคใต้นั้นก็ยังอยู่ใกล้เคียงกับเหมือนเดิมเมื่อวานครับ อยู่แถวพังงาภูเก็ตตรังและจังหวัดสตูลครับผม โดยสภาพอากาศรวมของวันนี้ ประเทศไทยของเราก็ได้รับผลกระทบ หรือได้รับผลจากพายุจามี นะครับผม ซึ่งดูจาก การวิเคราะห์โมเดลฝนก็เริ่มมาตั้งแต่ช่วงประมาณ เที่ยงคืนเป็นต้นมานะครับผม แล้วก็ คาดการณ์ว่าจะไปสิ้นสุดตรงประมาณวันที่ 29 ครับพ่อแม่พี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ติดตามข่าวสารของทางหน่วยงานราชการโดยเฉพาะกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม โดยเฉพาะทางแถวจังหวัดมุกดาหาร จังหวัด ลงไปจนถึงจังหวัดศรีสะเกษครับผม สุรินทร์อาจจะได้รับผลกระทบมากครับ โดยเฉพาะในช่วงวันนี้ คือวันที่ 27 ตุลาคมไปจนถึง วันที่ 28 ครับพ่อแม่พี่น้องพายุจามี และก็ขอเตือน ไปยังพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวนะครับผมโดยเฉพาะไล่มาตั้งแต่แขวงบุรีคำไซ ไปจนถึงแขวงอัตตปือจำปาสัก นั้นคาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบค่อนข้างโดยตรงครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะแถวสวนเขตไล่ลงไปนะครับผมแถวนี้ถ้าดูจากโมเดลฝนแล้วจะพบว่าเป็นพื้นที่สีแดงส่วนใหญ่นะครับคือฝน ค่อนข้างหนักถึงหนักมากครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะแถว เซกอง อัตตปือจำปาสักและสารวันครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว ซึ่งกลุ่มเมฆฝนได้เข้ามาตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนเป็นต้นมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอให้เตรียมตัว และก็ระมัดระวังทรัพย์สินทรัพย์สมบัติอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบริเวณนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าน้ำโขง ก็ยังสูงอยู่นะครับ ขอให้เพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนะครับผมอย่าประมาทครับ พายุลูกนี้ก็คาดการณ์ว่าจะอยู่ในบริเวณนั้น ประมาณเกือบ2วันครับพ่อแม่พี่น้องส่งผลกระทบโดยตรงนะครับผมเกือบ2วันครับ27 28ครับพ่อแม่พี่น้อง เตรียมตัวกันด้วยนะครับผมเรามาติดตาม การพยากรณ์อากาศประจำวันของประเทศไทยกันครับผม ประจำวันที่27ตุลาคม ตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยลักษณะอากาศทั่วไป ประจำวันที่27ตุลาคมตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออก หลังจากนั้นจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าในภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพอันเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับผม ทั้งนี้เนื่องจากมีลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงเหนือและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกและด้านตะวันออกของภาคเหนือและภาคกลางประกอบกับมีพายุโซนร้อนกำลังแรงจ่ามี บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 27-28 ตุลาคมนี้นะครับผม สำหรับลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยนั้นทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วย ส่วนคลื่นลม บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังฝนปานกลาง โดยทะเลอันดามันส่วนตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงประมาณ มากกว่า2เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของจังหวัดนครพนม นั้นได้รับผลกระทบและมีฝนตกมาตั้งแต่ช่วงเกือบจะเที่ยงคืนเป็นต้นมาครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็ตกโปรยปลายหรือค่อนข้างเล็กน้อย มีบางช่วงบางตอนที่ค่อนข้างหนักนะครับเป็นหย่อมเป็นหย่อมหรือเป็นช่วงช่วงมาครับผม อยู่ที่ภาวะลม ที่พัดผ่านเข้ามานะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับผม ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากนั้นอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสทางตอนบนของภาคนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามสภาวะอากาศ ประจำวันของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับผม วันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 24 ถึง 32 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม สำหรับทางภาคกลางนั้น คาดการณ์ว่าวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่มีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม และจังหวัดสมุทรสาครนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์ อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับผม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยวันนี้ คาดกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสนะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันครับผม ฝั่งอันดามันนะครับผม ข้ามฝั่งมาครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต ตรัง และจังหวัดสตูลนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือจังหวัดใกล้เคียง ที่จะไปดู ขบวน พยุหยาตราทางชลมารค ในวันนี้นะครับผมในช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงวัน ไปจนถึงประมาณน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 17 นาฬิกานะครับ ก็ขอให้เตรียมตัวด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องเตรียมร่มไปด้วยก็ดีครับผม หรืออาจจะอยู่ในบริเวณ ที่ มีที่กำบังนะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะมีฝนตกในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับดูจากโมเดลฝนแล้วในช่วงเวลาดังกล่าว กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นครับผมแต่ก็ไม่อยากให้ตกนะครับผมอยากจะดู สำหรับผมก็ดูการถ่ายทอดสดก็อยากจะดูแบบสวยๆครับแต่ก็ถ้ามีฝนตกมาเราก็ห้ามไม่ได้ครับพ่อแม่พี่น้องมันเป็นธรรมชาตินะครับผม เรามาติดตามการ พยากรณ์อากาศล่วงหน้าของทางกรุงเทพมหานคร กันครับผม โดยเรามาดูการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของกรุงเทพมหานคร ในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 28 ตุลาคม คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40% ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ 34 ต่ำสุดที่ 25 องศาเซลเซียส ส่วนวันอังคารที่ 29 ตุลาคมจนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนั้น กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง20% ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียสครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนนั้น กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนลดลงคือประมาณ 10% ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ 35 ต่ำสุดที่ 26 องศาเซลเซียสครับ เรามาติดตามการ พยากรณ์ฝนปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงบริเวณกรุงเทพมหานคร คือตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคมเป็นต้นไปจนถึง 7 นาฬิกาของ วันจันทร์ที่ 28 ตุลาคมนะครับผม กรุงเทพมหานครก็คาดการไว้ว่า บริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากอยู่ในเขตหนองจอกเขตพระโขนงมีนบุรีลาดกระบังยานนาวาบางขุนเทียนสาทรคลองเตยวัฒนาเขตวัฒนาและเขตคลองสามวานะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วน การคาดการณ์บริเวณที่มีฝนตกปานกลางนั้น ของกรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าอยู่ในเขตพระนครดุสิตบางรักบางเขนบางกะปิปทุมวันป้อมปราบศัตรูพ่ายสัมพันธวงศ์พญาไท ธนบุรีบางกอกใหญ่ เขตห้วยขวางเขตคลองสามวาตลิ่งชันบางกอกน้อยภาษีเจริญ หนองแขมราชบูรณะ บางพลัดดินแดงบึงกุ่มบางซื่อจตุจักร เขตบางคอแหลมเขตประเวศสวนหลวงดอนเมืองราชเทวีลาดพร้าว บางแคหลักสี่สายไหมคันนายาวสะพานสูง เขตวังทองหลางบางนาทวีวัฒนาทุ่งครุและบางบอนนะครับผม โดยภาพรวมของการพยากรณ์อากาศ ฝนของกรุงเทพมหานครก็อยู่ใน ค่อนข้างที่จะตกปานกลางนะครับในบริเวณที่มีงานพระราชพิธีครับผม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้เตรียมตัวด้วยนะครับอาจจะถือร่มไปด้วยครับผมก็จะเป็นการดีมากๆเลยครับผม แต่ก็ขอภาวนาว่าอย่าให้ตกครับ เพื่อจะได้ เป็นพระราชพิธีที่สวยงามนะครับผมเพราะว่า1ปีมีครั้งเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมได้ดูในช่วงเวลาที่ มีการ ซ้อมใหญ่วันที่ฝนตกก็ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ครับผมเนื่องจากมีอุปสรรคจากฝนตกนะครับที่ซ้อมใหญ่วันนั้น แต่วันซ้อมเล็กก็สวยงามครับพ่อแม่พี่น้อง ก็อยากจะไปดูเหมือนกันครับผม แต่ยังขาดทุนทรัพย์อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตาม การวิเคราะห์โมเดลฝนแบบย่อๆกันครับผมเนื่อง ถ้าใครอยากดูรายละเอียดในการวิเคราะห์โมเดลฝน ก็ขอให้กลับไปดูในช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับผมที่ได้ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนนี้ก็จะ ขอวิเคราะห์แบบย่อๆกันนะครับผมฉบับเต็มอยู่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับได้อัปโหลด คลิปวิดีโอลงไปเรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องโดยในช่วงที่ ประเทศไทยเราได้รับผลกระทบค่อนข้างมากจากพายุจามีก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณ ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นมานะครับผมโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ และก็สปป.ลาวนั้นก็ได้รับผลกระทบ หรือได้รับอิทธิพลจากพายุจามีก็ตั้งแต่ 20 นาฬิกาของ วันที่ 26 เป็นต้นมาครับผมแล้วก็จะไปสิ้นสุด น่าจะอยู่ในช่วงวันที่ 28 นะครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่ง โดยส่วนใหญ่ กลุ่มเมฆฝน ที่ค่อนข้างหนักถึงหนักมากนั้นก็อยู่แถว ทางสปป.ลาวเสียเป็นส่วนใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้อง ไล่มาตั้งแต่แขวง บริคำไซลงไปจนถึงแขวงอัตตปือจำปาสักโดยกลุ่มที่หนักที่สุดก็อยู่ทาง น่าจะไล่ไปตั้งแต่สวรรณเขตลงไปจนถึงอัตตปือจำปาสักนะครับแต่ที่โดน กลุ่ม เมฆฝนหรือฝนตกคาดการณ์ว่าใน ที่เป็นสีแดงนั้นก็อยู่แถวเซกอง และก็ อัตตปือจำปาสักเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับสปป.ลาว ส่วนประเทศไทยเรานั้นก็ได้รับอิทธิพล จากพายุจามี ค่อนข้างที่จะมีฝนตก ตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้า สรุปโดยภาพรวมก็ไล่มาตั้งแต่จังหวัดบึงกาฬนะครับผมไปจนถึงจังหวัด น่าจะถึงจังหวัด ตามแนวชายแดนก่อนนะครับผมจนถึงจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานีครับไล่ไป แล้วก็จะมีผลกระทบ ต่อไปจนถึง แล้วก็มีหย่อมกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนัก อยู่แถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางๆนะครับแถวขอนแก่นไล่ไปจนถึงจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาบริเวณนี้ครับผมโดยภาพรวมนะครับ ส่วนโดยภาพรวมของประเทศไทยเรานั้นมีกลุ่มเมฆฝน ที่ค่อนข้างหนาแน่น อยู่ในช่วงเวลา 15 ถึง 17 นาฬิกานะครับผม โดยทางภาคใต้ก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อย ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างปานกลางครับพ่อแม่พี่น้องในช่วงเวลาดังกล่าว 15 ถึง 17 นาฬิกา ภาคตะวันออกก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับผม รวมไปถึงภาคเหนือภาคกลาง โดยเฉพาะภาคกลางตอนบนก็มีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงปานกลางครับผม โดยประเทศไทยที่ได้รับผลกระทบ จากพายุจามีก็อยู่แถวทางจังหวัดนครพนม ไล่มาจนถึงจังหวัดอุบลราชธานีส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตามแนวจังหวัดแนวชายแดนนะครับผมหรือจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับจังหวัดแนวชายแดนที่ติดกับสปป.ลาวครับ ฝนค่อนข้าง ตกลงมาเรื่อยๆครับผมแถวจังหวัดนครพนม ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนมาแล้วครับช่วงแรกๆก็มีลมกระโชกแรงพอสมควร แล้วก็ต่อมาก็มีฝนตกโปรยปลายบ้างบางช่วงแล้วก็ ปานกลางบ้างบางช่วงและบางช่วงก็หนักพอสมควรครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวัง ในการสัญจรไปมาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ อาจจะมีบางจุดที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะแถวจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพ่อแม่พี่น้องซึ่งอยู่ใกล้ๆกับจุดศูนย์กลาง ของพายุจ่ามีครับผม แล้วก็ส่วนสปป.ลาวนั้นโดยภาพรวมก็ตั้งแต่ บริคำไซลงมาจนถึง อัตตปือจำปาสักนะครับผมโดยเฉพาะแถวไล่มาที่ค่อนข้างหนักมากหน่อยก็คืออยู่แถวทางสวรรณเขตลงไปจนถึงอัตตปือจำปาสัก บริเวณนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับผมในการสัญจรไปมาและก็ดูแลทรัพย์สินด้วยนะครับ เนื่องจากว่าอาจจะมี น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ครับผมเนื่องจากฝนตกเป็นเวลานานครับค่อนข้างหนักจนถึงหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้องอย่าประมาทครับผม สำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนนั้น กับผมก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแบบย่อๆแบบสรุปครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าต้องการจะดูรายละเอียดหน่อยหนึ่งก็จะไปดูกลับไปดูที่คลิปช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับผม เรามา ดูการสรุปสภาวะอากาศ ประจำวันของประเทศไทยกันครับผม พยากรณ์อากาศประจำวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมเป็นกราฟิกที่สรุปมาแบบให้ดูแบบเข้าใจง่ายขึ้นนะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงมีฝนตกหนักบางแห่ง หลังจากนั้นอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ทางตอนบนของภาคบริเวณจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรและจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม สำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง หลังจากนั้นอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ส่วนทางภาคกลางนั้น คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 60 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณสิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม และจังหวัดสมุทรสาครครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนกรุงเทพมหานครนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผม สำหรับทางภาคตะวันออก คาดการณ์ว่าวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม เราเลื่อนมาดูทางภาคใต้กันครับผม ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้น คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และจังหวัดนราธิวาสนะครับผม ข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งอันดามัน พบว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต ตรัง และจังหวัดสตูลครับผม ถ้าดูจากภาพรวม ฝนวันนี้ ตามที่กรมอุตุนิยมคาดไว้ก็อยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม ภาคกลาง กรุงเทพปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับผม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นก็เป็นการดีครับที่ฝนตกลงมา เนื่องจากว่าในบางพื้นที่นั้น น้ำได้แห้งขอดไปแล้วครับผม ทำให้ ข้าวในช่วงนี้ซึ่งต้องการน้ำพอสมควร นะครับ โดยเฉพาะทางภาคอีสานตอนล่างนั้นต้องการน้ำพอสมควรครับพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้น้ำ น่าจะค่อนข้างน้อยครับ โดยเฉพาะเขื่อนลำตะคอง ก็ยังมีพื้นที่ที่จะรับน้ำได้เยอะครับผม เรามาสรุปแบบคร่าวๆของการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 27 ตุลาคมกันก็คาดการณ์และ พยากรณ์ไว้ว่าประเทศไทยของเราก็จะมีฝนตก โดยภาพรวมก็จะตกอยู่ในช่วงตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงประมาณ 18 นาฬิกานะครับผม ยกเว้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ติดกับตามที่ได้รับอิทธิพลจากพายุจามีก็จะตกเรื่อยๆครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะตกไปจนถึงวันที่ 29 ตุลาคมครับ แต่ก็คาดการณ์ว่าจะตกไม่ค่อยหนักครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานของลุงหนวดนะครับ ขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมา มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงกันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับผม